เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
ติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
อนุทินให้กำลังใจผู้ว่าวีระศักดิ์นะคะให้หายป่วยโดยเร็วค่ะมั่นใจสถานการณ์ยังควบคุมการแพร่ระบาดได้ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งอยู่ในระหว่างกักตัว 14 วันตามมาตรการเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขได้ให้กำลังใจผู้บริหารของทางกระทรวงบุคลากรทางการแพทย์อสม.ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะขอให้มีกำลังใจในการทำงานให้สามารถระงับยับยั้งการแพร่ระบาดในครั้งนี้ได้โดยเร็วพร้อมให้กำลังใจนายวีระศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครโดยทราบดีว่านายวีรศักดิ์มุ่งมั่นจริงจังในการทำงานและที่ผ่านมาก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อชาวสมุทรสาครจึงขอให้หายป่วยโดยเร็วและขอเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่อย่างต่อไปอย่างสุดความสามารถค่ะขณะเดียวกันนะคะนายอนุทินเองก็มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมการระบาดของโควิด -19 รอบนี้ได้โดยเชื่อมั่นในศักยภาพของระบบการป้องกันโรคของไทยค่ะที่มีความพร้อมทั้งเรื่องของสาธารณสุขความร่วมมือจากฝ่ายปกครองตำรวจทหารรวมถึงประชาชนคนไทยต่างก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคจึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตได้ในครั้งที่ผ่านมาค่ะ ส่วนตำรวจทุ่งสองห้องก็คุมตัวนักพนันนะคะทั้งคนไทยและต่างด้าวทำประวัติค่ะตรวจโควิด -19 เตรียมส่งฟ้องศาล พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องค่ะนำตัวนักพนันและเจ้ามือ 94 คนที่แบ่งเป็นคนไทย 74 คน ที่แบ่งเป็นคนไทย 77 คนและต่างด้าว 17 คนค่ะมาทำประวัติตรวจหาโควิด -19 หลังเมื่อคืนนี้นะคะพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเข้าไปบุกจับกุมนะคะ ภายในอาคารไม่มีเลขที่ภายในซอยแจ้งวัฒนะ 14 ที่ทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ค่ะพบว่าในจุดนั้นมีการลักลอบเปิดให้เล่นการพนันโดยผิดกฎหมายประเภทไพ่เสือมังกรไฮโลและถั่วค่ะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาก็คือลักลอบเล่นพนันโดยผิดกฎหมายและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินฉบับที่ 15 เรื่องของการห้ามมั่วสุมชุมนุมรวมตัวกันหรือกระทำการกิจกรรมที่ใดๆในสถานที่แออัดทางนี้นะคะแม้จะมีการสวมหน้ากากอนามัยแต่ว่าในสภาพห้องค่อนข้างคับแคบค่ะก็เลยเสี่ยงต่อโควิด -19 หลังจากนี้นะคะก็จะมีการทำประวัติตรวจโควิด -19 นะคะและนำตัวส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ขณะที่ล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เด้งแล้วนะคะ6นายตำรวจในพื้นที่เซ่นบ่อนแจ้งวัฒนะ 14 จากกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะและกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปจับกุมการลักลอบเล่นการพนันที่ทุ่งสองห้องค่ะทางนี้เมื่อทราบข้อเท็จจริงแล้วนะคะรวมถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนันหรือไม่อย่างไรตรงนี้นะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็มีคำสั่งค่ะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นผู้ควบคุมกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมจับกุมค่ะให้เป็นประธานกรรมการสอบข้อเท็จจริงและเพื่อให้การสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงมีคำสั่งค่ะให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลและให้ทั้งหมดขาดจากสังกัดเดิมด้วย6นายค่ะก็จะมีพลตำรวจตรีพัฒนาแพทยนาวินนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาล2พันตำรวจเอกกฤษณพลเพชรสดศิลป์ค่ะผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องพันตำรวจโทสุรินทร์ผู้ฤทธิ์รองผู้กำกับสืบสวนสน.ทุ่งสองห้องพันตำรวจโทธนิศรบุญแม้นรองผู้กำกับปราบปรามสน.ทุ่งสองห้องพันตำรวจตรีณัฐพงษ์ร้องเกาะเกิดสารวัตรสืบสวนสน.ทุ่งสองห้องและพันตำรวจตรีกิตติพจน์อิ่มจันทร์สารวัตรปราบปรามสน.ทุ่งสองห้องค่ะ และก็มีคำสั่งนะคะให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนนะคะโดยให้พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปทำหน้าที่รักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล2และพันตำรวจเอกพานุเดชสุขวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ไปรักษาการผู้กำกับของสน.ทุ่งสองห้องไว้ก่อนค่ะ จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.